สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาใส่ปุ๋ยมะเขือเนาะนี่ค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ JC 633นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์นี้ใส่ผักผลไม้จะกรอบแล้วก็หวานใส่ฝรั่ง มังคุดส้มอะไรก็ตาม มันจะอร่อยแล้วก็หวานนะคะ ส้มโออะไรเงี้ย ขนุนเวลาสุกมามันก็หวาน มะเขือทั้งกรอบก็ทั้งหวานนะคะ อันนี้มะเขือกูรูปลูกใหม่อยู่เนาะเนี่ยกำลังจะให้ปุ๋ยมันนะคะ แต่ใบมันรู้สึกว่าจะเหมือนมีแมงอะไรเนี่ยแต่มันก็สวยอยู่ เดี๋ยวต้องฉีดน้ำหมักไล่แมลงบ้างแล้วล่ะ มันกำลังจะออกลูกนะคะเนี่ยพี่น้อง มะเขือใหม่ๆ ต้นใหม่ ๆนะคะ เป็นมะเขือสีม่วงลูกใหญ่ ๆ นะคะ เนี่ยกูรูก็จะเด็ดใบมันทิ้งเนาะ ใบที่มันเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ย เราก็จะเด็ดมันทิ้ง เอาใช้มือเด็ดก็ได้ ใช้กรรไกรก็ได้เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันข้างล่างมันกูรูตัดใบเก็บใบมันทิ้งหมดแล้วนะคะ ไอ้ที่อยู่ข้างล่างอะ่ะ อันนี้แมงกินยอดมันเนาะ เราก็จะต้องตัดมันทิ้งก่อน แมงกินยอดมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันกำลังจะออกลูกแล้วนะคะ มะเขือต้นใหญ่ๆ สวยๆ แล้วก็ลูกมันก็จะใหญ่มากๆนะคะ เพื่อนบ้านเขาเอาพันธุ์มาให้เนาะเขาบอกว่าเป็นมะเขือสีม่วงลูกใหญ่ๆนะคะ พี่น้องจ๋ากูรูก็เอาปุ๋ยมาใส่ให้มัน เพิ่งจะให้ปุ๋ยมันนะคะเนี่ย ต้นมันใหญ่สวยมาก เราก็ใส่ปุ๋ยแบบนี้นะคะ เราก็จะขุดรอบต้น แล้วก็เอาปุ๋ยมาโรยโรยตามที่เราขุดนี่นะคะ แต่เราไม่ใช้เคมีเนาะ เราใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ JC 633นะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดเนาะ ใส่มะเขือใส่อะไรเนี่ย มันจะกรอบอร่อยแล้วก็หวานเนาะ มันเริ่มจะมีลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันเริ่มจะมีลูกกำลังจะมีลูกสวยๆ ลูกเล็กๆอยู่นะคะกำลังจะดอกด้วย นี่ค่ะอันนี้ดอกเป็นพวงกำลังจะช่อออกมาเป็นช่อออกมาเนี่ย อันนี้แมงกัดมันเนาะ ตัวหนอนตัวด้วงนี่แหละค่ะ มันเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวกูรูต้องตัดมันทิ้งก่อน ตัดทิ้ง มันจะได้แตกใหม่เนาะ มันแตกนี่แล้วล่ะ นี่ค่ะ มันแตกแล้ว แตกยอดแล้วเราก็ตัดมันทิ้งแล้ว นี่ค่ะ แมงมาเจาะยอดมันเนาะ ก็มีมด มดเยอะด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเย็นนี้กูรูต้องใช้น้ำหมัก มาฉีดพ่นมันแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง มีมดด้วย ถ้าไม่เข้ามาดูนี่ โอ้โห มะเขือต้นสวยๆเนี่ยต้องเสีย เสียไปแล้วจริงๆล่ะค่ะ พริกก็ต้นเล็กๆนะคะ แถวนี้มันเป็นแร่เป็นหินเนาะ รดน้ำยังไงมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ จะเหี่ยวเนาะ อันนี้ยอดผักปังกูรูเก็บไปขายแล้ว แต่มันกำลังดอกนะคะ พริกต้นเล็กๆ แต่มันก็ดก ไม่มีฟางมาคุมมันเนาะ เดี๋ยวกูรูต้องเอาฟางมาคุมมันสักหน่อย ต้นเล็กๆ แต่มันก็ดกนะคะ มะเขือเช้านี้เราเก็บไปแล้ว นี่ค่ะ ต้นนี้ต้องตัดใบมันทิ้ง โอ้ ดูแลมันอย่างดี แต่ไม่ได้ดูแลอย่างดี แต่ว่าไม่ได้ให้ปุ๋ย ได้แต่รดน้ำเขาเนาะ ดูมดสิคะ มดแดงไฟหรือมดคันไฟ ไม่ได้แล้วล่ะ เย็นนี้กูรูต้องฉีดน้ำหมักแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นมันจะเสียหมดเลย ดูสิคะ เช้าเราก็รดน้ำแล้วนะคะ มันแห้งไวๆนะคะ นี่ไม่คิดว่ามันจะสวย มันจะงามนะคะ ต้นมะเขือของเรา เพราะว่าดินที่เนี่ย มันเป็นดินแบบยังไงล่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย แต่กูรูก็คิดว่า เราจะทำให้เป็นแผ่นดินเงินแผ่นดินทองให้ได้แถวนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ดูสิคะ ดินมันเป็นแบบนี้แหละ แต่กูรูก็จะทำมันให้เป็นเงินเป็นทองให้ได้เนาะ อันนี้กูรูก็ได้เก็บไปกินแล้วนะคะ ต้นเตี้ยๆ ตอนแรกแถวนี้ ดินจะแข็งมากๆ แข็งมากเลยเมื่อ 2 ปีก่อนเนาะ ปลูกอะไรไม่ได้ล่ะ แต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้ว กูรูก็ปลูกมันทุกปีนะคะ เพื่อจะให้ดินมันงาม เราก็ใส่ปุ๋ย นี่แหละ อะไรมีอะไรเราก็จะเอามาเททิ้งตรงนี้นะคะ เปลือกหน่อไม้ หรือว่าผลไม้ที่มันสุกเรากินไม่ได้แล้ว เราก็มาเทตรงนี้ นี่ฟักทองกำลังจะขึ้นตรงนี้ กูรูว่าจะทำให้มันเป็นแผ่นดินเงินแผ่นดินทองให้ได้นะคะ ที่อื่นกูรูก็ทำมาแล้ว มันก็เป็นมาแล้วเนาะ ขายได้หมดแล้วของที่กูรูทำไว้อะ ได้ขายหมดเลยทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราทำดินให้มันดีขึ้น หมดปุ๋ยตั้งเป็น 20 กระสอบมั้ง ปุ๋ย JC 633 ตอนมาอยู่ทีแรกเนาะ เราก็เอามันมาโรยโรยไว้เต็มเลย ทั่วสวนเลย แล้วก็เอาขี้หมูขี้วัว ขี้แกลบดำขี้มันมาใส่ด้วย มันก็เลยปลูกของได้แล้ว นี่ค่ะ อันนั้นเป็นมะเขือขื่นที่เห็นอยู่ตรงนู้นเป็นมะเขือขื่นด้วย แต่อันนั้นคือมะเขือเปราะมะเขือกรอบเนาะ เราก็ได้กินได้ขายแล้ว แต่นี่สวยมาก แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ